บอกเล่าข่าวดีมาแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ธกส.แจ้งข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าวฟังด่วนเลยนะคะธกส.คาดการราคาข้าวเปลือกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีแนวโน้มในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิในส่วนของการปรับราคาสูงขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญติดตามโครงการประกันรายได้ปีสาม พร้อมกับการจ่ายเงินงวดแรกในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทิศทางการจ่ายเงินในส่วนของการนำเข้าครม.เร็วสุดได้วันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้ในส่วนของบอกเล่าข่าวดีมีข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโครงการประกันรายได้ข้าวปีสามมาฝากค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ธกส.คาดการราคาข้าวเปลือกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาตามค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรม ธกส.คาดการราคาข้าวเปลือกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ถึง เจ็ดพันสี่ร้อยห้า บาทต่อตันนะคะ คุณผู้ชม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ถึง สี่จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ ในส่วนของการคาดการณ์ในเรื่องของข้าวเปลือกเจ้านะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับราคาลดลงในส่วนของราคาส่งออกข้าวของประเทศผู้ส่งออกรายใหญ่อาทิเช่น ประเทศอินเดีย ประเทศเวียดนาม เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในตลาดโลกแล้วก็ส่งผลผลักดันให้ราคาส่งออกข้าวเนี่ยลดลง ทีนี้มาดูในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาทถึง เก้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาทต่อตันค่ะ ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดหกเก้า ถึง สามจุดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ในส่วนของการคาดการณ์ธกส.นะคะ ก็มีการคาดการณ์ผลผลิตข้าวเหนียวนาปีที่จะออกสู่ตลาดโลกในช่วงปลายปี จะมีปริมาณมากกว่าปีก่อนค่อนข้างมาก ขณะที่ความต้องการบริโภคน่ะมีเท่าเดิม ทีนี้มาดูในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลิราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้า บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อตัน ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดสี่สอง ถึง ห้าจุดสามห้า นะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิน่ะมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากว่าการที่เก็บสต็อกข้าวของผู้ประกอบการเนี่ยมีการลดลง ธกส.จึงมีการคาดการณ์ราคาข้าวเปลือกในเดือนกันยายน ข้าวเปลือกเจ้าแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ มีแนวโน้มในการปรับลง ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิมีแนวโน้มในการปรับราคาขึ้นค่ะ ส่วนโครงการประกันรายได้ข้าวปีสาม สรุปรายละเอียดในส่วนของราคาประกันรายได้ยังคงเหมือนเดิมตามปกตินะคะ สำหรับปีที่เหมือนกับปีที่ผ่านมา ก็จะมีข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเจ้า ข้าวหอม ประทุมธานี ข้าวเหนียว แล้วก็พร้อมเงื่อนไขช่วยเหลือชาวนา การขึ้นทะเบียนเกษตรกร การจ่ายเงิน แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก ห้า โครงการมาแน่นอน และที่สำคัญค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท เตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนา แต่ต้องรอเข้าครม.ให้ครม.สรุปนะคะว่าจะจ่ายยังไงจ่ายแบบไหนจะจ่ายรวดเดียวไร่ละ หนึ่งพัน เลยหรือไม่ หรือว่าจะแบ่งจ่ายเป็นไร่ละ ห้าร้อย บาทเหมือนที่ผ่านมานะคะ บอกเล่าข่าวดีจะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ธกส.แจ้งข่าวนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ